ชาวพุทธ เราปลูกฝังเรื่องการให้ทานมาแต่เล็กแต่น้อย จากการหล่อหลอมกล่อมเกลาของครอบครัว สังคม ชุมชน และแม้ในระดับชาติ เราจึงให้กันได้ตลอดเวลาในหลากหลายรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้แก่พระภิกษุหรือนักบวช ซึ่งเป็นการให้อย่างประณีตพิถีพิถัน นี่คือหนึ่งรูปแบบของการให้ที่ส่งผลให้อายุของพระพุทธศาสนาสืบกันมาจนถึงทุกวันนี้ การจะปลูกฝังให้เป็นชาวพุทธที่ดี ก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เราจึงมักจะเห็นภาพของพ่อแม่ผู้ปกครอง ต่างพาบุตรหลานเข้าคอร์สอบรมปฏิบัติธรรมสำหรับเยาวชน ซึ่งมีทั้งเยาวชนผู้เก่าที่มีโอกาสได้ฟังคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระตถาคต และผู้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาเรียนรู้ นี่คือโอกาสของเยาวชนที่มีศรัทธาได้เข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ เพื่อจะเงี่ยโสตลงสดับ ได้ฟังธรรม ทรงจำธรรม ใคร่ครวญพิจารณา ซึ่งเนื้อความแห่งธรรม ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการเพ่งพิสูจน์ มีฉันทะ มีอุตสาหะ ใช้ดุลยพินิจ ตั้งตนไว้ในธรรม กระทำให้แจ้ง ตามขั้นตอนที่จะเข้าถึงธรรมะของพระพุทธองค์ นี่คือเด็กส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่มีโอกาสได้เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า ยังมีเด็กอีกมากมายที่ไม่ได้รับโอกาสนี้ และเพื่อให้เด็กๆทั่วประเทศได้เข้ามาใกล้ชิดคำสอนของพระศาสดา โครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะจึงเกิดขึ้นขอเชิญพบกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ การเผยแผ่คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเยาวชนจากทั่วประเทศ ในโครงการชวนน้องท่องพุทธวจนะระดับประถมศึกษา ชิงรางวัลท่องแดนพุทธภูมิประเทศอินเดีย ถ้วยรางวัลเกียรติยศจากท่านนายกรัฐมนตรี สมัครวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท น้องท่องพุทธวจนะ ดอท คอม